สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งไอ้คู่ขนานมอเตอร์เวย์รถติดอีหยังครับเนี่ย ติดย้อนอีหยังครับเนี่ย ติดยาวเลยครับตอนนี้ โอ้ บ่ได้แท้แม่นไอ้รถเกิดอุบัติเหตุครับ รถไอ้อิหยัง รถเทรลเลอร์ เป็นรถเทรลเลอร์น้ำมัน โอ้ น่าอยู่ครับ โอ้ ชนกับเสาไฟฟ้าครับ เพื่อนๆ เฮ็ดให้รถติดยาว ตอนนี้ก็ยังติดอยู่เรื่อยๆครับ แต่ว่าไปได้อยู่ ตอนนี้ก็ลงของเสร็จเรียบร้อยครับ สิตีรถเป่าไปรออยู่แถวกรุงเทพฯคือเก่าครับเพื่อนๆ ตอนนี้งานยังบ่ได้อยู่ สงสัยย่านยาวฮอดวันอาทิตย์อีกอยู่ครับ อาทิตย์นี้ สงสัยปีใหม่ย่านบ่ได้หยุดอยู่ครับ สงสัยปีใหม่ยังได้แล่นอยู่คือเก่า ตรงนี้ก็เป็นเส้นคู่ขนานมอเตอร์เวย์ครับ แล่นเลาะคู่ขนานมอเตอร์เวย์มาเรื่อยๆ โอ้ พามาเบิ่งไอ้รถทัวร์ครับเพื่อนๆ แล่นฟันกันกับรถ